อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูชูโรสกระต่ายมาฝากกันค่ะ วิธีทำ เทแป้งอเนกประสงค์ตราปิรามิดลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมละลายและเดือดทั่ว ใส่แป้งที่เตรียมไว้ คนจนส่วนผสมร่อนจากภาชนะ ปิดไฟแล้วพักไว้ให้เย็นสนิท ใส่ไข่ไก่ลงในส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน ตักใส่ถุงบีบ บีบเป็นรูปกระต่ายบนกระดาษลอกลาย เตรียมไว้ นำชูโรสที่เตรียมไว้ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบทั่วทั้งชิ้น ตักขึ้น นำลงคลุกกับน้ำตาลทรายให้ทั่วแล้วพักไว้ให้เย็นสนิท บีบช็อกโกแลตละลายเป็นตากับปากให้สวยงาม จะใส่ภาชนะรับประทานคู่กับซอสช็อกโกแลต พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูชูโรสกระต่าย แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วค่ะ